มาได้ขายเนื้อขายลาบขายก้อย ก็ตาม
โอ้ยฝันว่าได้กินเบียร์ฝักตู้เขากิน
ค่ะขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุคนเนาะค่ะ
แต่ว่าฝันว่าปูอ้วนดอกแปดศูนย์ดอกแล้วฝันว่า
วันนี้มาตาม
ปีงจับมันเป็นตรงตัวมันศูนย์ตัวไปยังศูนย์ศูนย์ศูนย์มันว่าเอา
พ่อรัฐเนาะค่ะเนาะโค้งสุดท้ายค่ะ
มันปล่อยปล่อยเป็นพุทธ
เข้ามาแล้วก็เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ
มันเป็นแม่มันมันเป็นตัวนั้นบ่น่ะก็เลยว่า โอ้ยแปดศูนย์อย่างเดียวไปท่านบัดเพิ่นเบาแปดศูนย์อย่างเดียวไปท่าน
เขาแจก
เขาเลยแก่
เอามา
สวัสดีค่
ครับ
ครับสวั
ะ
ครับครับสวัสดีครับครับ
สดีครับสวัสดีครับพอรับนะครับผม
อ่า
นี่ยังก่อแหวนโดดเขามือ
แหวนอะไรโดดโดดเข้ามือ
โดดเขามือย่ายบ่
ของใหญ่
แม่ไปสิอันอันเมื่อนี่จับนี่ ตากยา
เรียนลูกชายจะเสียย่ำเลยดอก มันเรียนจบ
ครับ
วันนี้เขาเลยแจก
เออ
อืม
ราชมงคลเอ่อ อย่างไรล่ะไอ้มงเทคโนโลยี
เทคโนโลยีราชมงคลอีสาน
เออ อีสาน
อืม
ครับ
อยู่พังโคนตัวเนาะ
เหนือ
แม่ไปเสียหญ้า
อืมเสียงานเสียนักคุณ
อืมเอาเราไปพ่อแหวนจังใดค่ะ
บ่ได้พ่อบ่ได้หยังแม่ก็เฮ็ดไปเฮ็ดไปนี่
เออ
อืม
ไปเอางากินงาไปเอามันบ่อ่อนเลยมาเบิ่งเอาเหรียญนี้ยังมาเข้ามือกูได้เข้านี่นี่ล่ะ
โอ
แหวนเขาเสียบแหวนเขาไป
้
เออ
สวมในมือ
อ่า
เออเข้าไปสวนในมือ
บ่ฮู้โต
บ่ฮู้แม่
บัดเขาเบิ่งเลขเป็นเลขศูนย์เจ็ดอยู่หั่น
อืม
ฮะ
ศูนย์เจ็ด
ในใน
ในแหวนเหรอพ่อ
ในแหวนเลย
โตมากก็ยัง
เป็นเลขศูนย์เจ็ดเลยวะ
แม่น
โอ้
อืม
มีตัวเลขพร้อมนะครับผม
อืม
ไม่ได้ว่าไปไปซื้อเยอะคือว่าถือเลขกันเขาว่าเจ้าจักเลยใหญ่
บาดนี้ยินศูนย์แปดศูนย์แปดมาจังไหนศูนย์แปด
ศูนย์แปดรถตะวัน
ครับ
อืม
ฟันไปตะวันน่ะตะวันมันจมห่อนฟันปีนกัดปีนกัดปีนกัดมันมากัดเต็มเนื้อเต็มตัวมันไหม
อืม
ฝันบ่พ่อ
แม่น
โอ
มานอ้นหน้านี่บ่
มันนี่แหละ
นอนน้ำปูนี่
บาดนี้โอ้ยปีนกัดมึงปีนปีนปีนกัดกัดกัดเต็มตัวตัวศูนย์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 ไปกัน
แก้ไว้พ่อพ่อ
อืม
ผมเลยใส่แปดศูนย์ไปเลย เท่านั้น
อ
บุกมันืขึ้นมันมามาตีมันตีบางนี่มันก็ตีป้าตีแปดศูนย์ก็เขาตื่นขึ้นมา
ม
ตีแปดศูนย์
ครับ
พอได้ว่าแปดศูนย์
เขาเรียกว่าแปดศูนย์เลยเอาพ่อดีละอ้วนหรอก เท่านั้นตัวก็ลงล่างไปเท่านั้นก็ว่าเท่านั้นแหละ
อืม
เขาเลยไปเขียนไว้
บัดเลขพ่อนี่ตัวใดก็ฝันฝันจังใดก็ค่ะ
ตัวเก้านั่นละ
ฝันที่แรก
ฝัน อันฝันว่า จุดยาให้ปู
จ้า
สองกอก
จ้า
อืมเมื่อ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 ที่ปีใหม่ นั่นละก็ได้จุดให้เพิ่นสองกอก กอกหนึ่งเป็นยาพันกอกหนึ่งเป็นยาซ่อง อันกอกยาซ่องมันนั่น ไม่สุดปัด อันกอกยาพันไม่ได้เครื่องเดียว
อืม
บาดบาดนี้ก็ไปเบิ้งไปเบิ้งไปเห็นเงาเป็นล่างๆไปเบิ้งจังหนึ่งคือเลขหกเบิ้งจังหนึ่งคือเลขห้าตัวหนึ่งอันตัวหนึ่ง แต่ว่าเก้าเก้าแต่ว่ามันสัตว์แล้วเก้านั่นเดี๋ยวเขาเห็นเก้าแต่ว่าสัตว์แล้วแต่ว่าตัวต่อไปน่ะมันเป็นล่างๆว่าหากะหกเด้อเท่านั้นแหละล่ะ มานี่ปึ๊บ นํขึ้นไปอีก เอ้ามันคือเป็นสองเรื่องที่ก็บางอย่างคือเป็นสามก็เลยว่าบ่สองกับสามตัวละสองคู่นี่ก็เลยว่าจังซี่ก็เลยตีเอาเลยแล้วก็เอา จับใส่สอง เก้า ห้าเลยแหละล่ะนั่นแหละเก้าว่ามันเห็นชัดคักแมนครับ
สองเก้าห้า
เด้
อืมอันนี้เท่านั้น
เขียนติดไว้เลยนะพ่อเนาะ
ถูกพันมา ครับเขียนที่ไว้เลยมันมันบ้านนี้คือ
วันนี้ศูนย์เจ็ดพอบ่เขียนใช่
โอ้ย ครับเลย พ่อขึ้นกระดานแล้วนะ
ศูนย์เจ็ดหัวก็ใช่หัว ว่าไม่เขียนดิศูนย์เจ็ดหัวไม่ได้เขียนดิเนี่ยของใหญ่แต่เบิ่งนั้นมันจะแม่นบ่นั่น
อยู่แหวน
อืม
เขาของแท้ดิเขาเขามือเนี่ยของใหญ่นั่นนะ
แอน
เนี่ยเติมให้
ศูนย์เจ็ดนะครับผม
ครับ
ปากกาใช่ไหม
มีเพิ่มมา
เหรียญราชมงคลเพิ่นไปเศร้าต้นพริก
โอ้มี
เขียนใส่กระดานให้
ต้นมะเขือมันนี่เขามือเล่า
เออ
เล่าปากกาของบอกว่าให้เล่าเลยของใหญ่วิ
แหวน แหวนเนี่ยวิ่งเข้ามือเอง
ครับเขาด้วยนี่
โอ้
เรียนยากแม่สาธิตให้เบิ่ง
ไหนไหนแม่แม่แม่
เอาละเอาละเอาละ
ไหน
บ่ต้องอันนั้นได้บ่ต้อง
เออ
แม่ก็เสียบไป
สาธิตด้วย
มัน
เสียบ
เออ
จะเห็น
งา
เออ
กันไหม
ไปก็
นี่
ครับแม่
ดึงมือก็ดึงงาเสียบไปจังซี่
ไม่จะเล่าไปเย็น
อืม
ดึงดึง ตอนนี้ก็เลยอันได้งามากก็ได้สิทิม ทิมไปงามันก็ไป เหรียญนี่มันค่ามืออยู่นี่ เอา มันมาดูได้ยังไง เหรียญอีหยังเงืดแม่ก็เงืด
โอ
เงืดคือกันนี่
มามันไปซื้อเยอะจะต้องน้ำซองเพราะว่ามันเบื่ออย่างเยอะ
้แหวน แหวนหลุดเข้าไปในนิ้วนะครับ เอฟ ซี ครับโอ้เป็นอะไรที่แบบ
เหมือนมีคนสวมเข้าไปเลยใช่ไหมแม่
แหวนคือจังคนจับใส่นี่บ่แม่
เออเหมือนมีคนจับสวมเข้าไป
เออ เนี่ยเพิ่นไปขวดดินมันที่เขาตัวมันจะเขา
แต่แหวนนี่คือศูนย์เจ็ด
แมนครับของลูกชายเพิ่นคักๆเลยล่ะ
มัน
โอ
มันมีเด็กอยู่
้
ราช
ในหัน
มีเลข
มงคลมี
เขา
ด้วย
เลขย้อนครับมีเลขย้อน
เลี้ยนเขาเลี้ยนจบแล้วเขา
ย้ายมานะบ่หั่น
อืม
ผู้เอาให้
ย้ายมานะบ่
ว่า เอาไว้บ้านคุณยายมันเสียอีก
อืม
ย่านมันเสียอีกเอาไว้บ้านเลย
แต่ว่าลูกสาวทายไปอยู่อย่างทายไปอยู่
ปูบ่มาอันย่ำอีกบ่
งาม บ่ครับ ปูว่ามาย่ำนอนฝันดีก็ดีก็นอนมิด
ฝันว่าจังไดว่าฝันฝันว่าอีหยัง
มิดมิดคือเขา มิดสีดีเลยบ่บ่ติงยังแสดงว่าสิบ่อยู่เลยบ่ว่าซั่นดอก
อืม
พอที่ฝันว่าได้เนื้อน่ะบอก
คือว่าได้ฟักเนี่ย
ครับครับ คือได้ฟักเนี่ยคือมันอยู่แล้วว่าบ่บ่ไปไสมาไสเลยนอน ก็ว่าที่ฝันมันก็บ่ฝันแม่โอ้นอนนอนหลับตื่นสาวเดียวสอดแจ้งสอดแจ้งเลยแม่เอ้า
อืม
มันแม่นสิเขาเลยบ่ว่าซั่นดอก
ที่ว่าอันพ่อรัดเอาไปเสี่ยง
สองเก้าห้านะครับ
ครับ
อันฝันว่าได้ฟักเนื้อบ่มื้อนั้น
ครับ ครับ
เฮ็ดเป็นงานบ่ค่ะ
เป็นงานคือเหตุแก่ไก่คนนี่แหละผู้นั้นก็เอาไปเพชรผู้นี้ก็เพชรโอ้ยเนี่ยแดงจื้อครึ่งเต็ม
อืม
นั่นละ นี่ละ เท่านั้น
แต่แปดศูนย์นี่คือเสียอ้วน
เสียวน
ฝัน
ฝันมาปิงจับ แล้วห้องแกเลยห้องกูเลยว่าพูดว่าไปยังฝันฝัน แกวางเห็นไหม
ปิงกี่ตัวพ่อ
เต็มตัวเลย
เต็มตัวเลย
แกเลยไปศูนย์เลยพ่อเขาเลยอัดศูนย์ให้เขาแปดเลย
แปดแปดนี่มาคือปิงใช่ไหมแปดนี่
เพื่อปิงแปดแต่ว่าแกศูนย์เนี่ยศูนย์หลายศูนย์หลายมันเต็มตัวเลยดำกึกพึกปิงกัด
งวดที่แล้วก็ออกอายุแกเนาะ
ครับ
สี่สิบสี่นะพ่อเนาะ
แมนแมน
โอ้
ปาดิหือที่มาแกว่าเป็นคนศูนย์ศูนย์กักพอจะตีไปตัวอื่นก็บ่ตี
ครับ
แกว่าศูนย์ศูนย์ศูนย์บ่จับใส่แปดเลย ศูนย์ใส่แปดเลยพูดก็จะว่าจับเจ็ดจับยังไงมาปิงกัดกัดก็จะกัดเจ็ดกัดนี่แปดแปดเจ็ดนี่แต่ว่าให้ตีศูนย์
ครับ อื ม แสดงว่าปิงเกาะเต็มตัวเลยนะพ่อเนาะ
เต็มตัวจนเห็นบ่เห็นคนเห็นแต่ปิงแกว่าแกจนศูนย์ห้องก็เอื้อกพุ่นเนี่ย
ครับ
<laughs> ว่าได้ตีออกไปแล้วศูนย์ศูนย์กับศูนย์ตัวใส่แปดศูนย์เลยล่ะ
ตี ใส่แปดศูนย์เลย
อืมแต่
ครับตัวเดียวล่างเลยเลยล่ะ
แต่อ้วนที่พ่อฝันเกี่ยวแต
ล่าง
แมน
งวดที่แล้วพุ่นน่ะ
แมน
อายุที่เพิ่นว่าอันมันออกสี่สี่สี่สามน่ะสี่สาม
สี่สาม นี่แหละมันเป็นซีซีอย่างซีซีนะแค่ก็ เนี่ย
แกก็บ่ว่าอย่างเนาะมาหันเนาะ
โอ้ยอันนี้คือกันแหละก็ว่าที่ตีไปได้แก้ก็ว่าตีศูนย์ศูนย์ ศูนย์อย่างเดียวว่าท่าน
อืมก็เลย
ขนาดปิงจับศูนย์อย่างเดียว
ก็เลยเป็นศูนย์แปด
ผมก็ได้ใส่ศูนย์แปดเลยล่ะ
อื
แปดศูนย์เลยล่ะ
ม
พอดีตัวสิเนาะอ้วนนะพอดีแล้วสิเนาะ เมื่อวานก็เลยไปใส่บุว่าจริงมาอีกบ่เห็นสอดถ้าจะหยิบซี่เพิ่นมาเด้อหัวแปดละแล้ว <laughs>
<laughs>
สัวกันอยู่นี่แหละ นั่นล่ะ นี่ตัวนั้นแหละ เจ็ดศูนย์ของยายดอกศูนย์เจ็ดของยายดอกมันได้แหวนของยายดอก เพิ่นไปซื้อเลยตัวไปส่งให้จังได๋บ่เหลือ
มันเกิด บางทีเกิดปาฏิหาริย์นะครับเนาะ
เออ
ถางถางหญ้าอยู่ดีๆแหวนวิ่งเข้านิ้วนะครับ
แกก็ว่า
อืม งงเหมือนกันเนาะ
งงคือกันแล้วเว้ยมันสิมาจากไสมันแกว่ามันเฮียโดนแล้วจักเฮียไส
ครับ
ผู้เจ้าของแกนั่นโทรไปหา พี่สาวตัวไปวัน
ก็มาโศกันเลี้ยงทุกข์เลี้ยงยากเลี้ยงอึดเลี้ยงอยากเลี้ยงบ่มีเงินมีทองละมาโศกันนี่นี่ก็เลยลงไป
อืม
เสียหน้าพัก
ก็เลย
เขาได้เขา
วิ่งเข้านิ้วเลยแหวนนั่น
อืมเพิ่นก็จะไปขวดจังซี่ขวดแล้วอันเศร้าหญ้าเศร้ายังออกจากต้นมาเขี่ยเพิ่นตัวละมันจะไปเข้าได้ยังไงมันก็ดิ
เขาได้จังไดวิธีใดหึ
โอ้
มืดอยู่ดิ
เออ
งงเหมือนกันนะพ่อเนาะ
เอองงคือกันแล้ว
ครับ
คือกันเลยเว้ย ปั่นจับบ้างในตัววางซั่นตัว
อืม
นี่ล่ะมีเท่านั้นล่ะ
อืม
เฮ้ย ใส่เข้าไปเลยสะอาดเออ เออ
พ่อถือตัวเลข
โอ้เขียนใส่ ผมนึกว่าไอ้นี่นะพ่อ
อ่า
ทะเบียนบ้าน
<laughs> นี่ว่าทะเบียนบ้านที่
พ่อขึ้นกระดานไว้เลย
โอ้
ศูนย์เจ็ดของคุณยายนะครับ เอาแคปหน้าจอไว้นะครับผมถ้าชอบ
ตัวเน้นแนวมันมานะ
แนวทางของพ่อรัฐนะครับผม
อันนี้ศูนย์เจ็ดนี่เป็นของคุณแม่
ครับ
เอาแคปหน้าจอไว้นะครับเอฟ
ของแม่ของแก่เรียนของมือ
ซี ครับผม ครับยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเป็นความเชื่อ
เจ้าหญิงเจ้าหญาเรียนของมือ เหรียญของลูกใต้ลาเพิ่นนั่นแหละ
ส่วนบุคคลนะครับ
มันมีเบอร์อยู่หันบัด
ยังไงก็กลับหัวด้วยนะครับผมสองเก้าห้าเป็นสองหกห้านะครับ